หนังสือ เอ้ย สมุดสติ๊กเกอร์
Ultraman กิงกะ
อือหือ
ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่าของวอใช่ไหม
ใช่
แต่ข้างในไม่มีสติ๊กเกอร์เลยนะคะ
อันยังไม่ได้แปะสติ๊กเกอร์มันเหนียว
อันนี้มันโดนน้ำหน่อยนะ แต่ว่ามันก็มีรูป ตรงนี้ ตรงนี้ อืม
เก่าแล้วอ่ะแปดปีแล้วอ่ะ
ปาปิโลเหรอ
อืมแปดปีแล้วนะนี่สองพันสิบสาม
อืม อันนี้เล่มนี้กี่สติ๊กเกอร์กี่อันครบเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจำไม่ได้แล้วเจ็ดสิบสองมั้ง
อือฮึ
โอ้ลมพัดลมพัด
นี่เป็นประมาณนี้เด้อ
อืม เขาเหมือนมีหน้าแปะเป็นตัวตัวให้แปะ
อือฮึ
รุ่นนี้ข้างหลังเขาสามารถเป็นการ์ดได้ด้วย
อืม
อืม นี่มีแผ่นหนึ่งตรงนี้
อือฮึ
นี่ข้างหลัง
<laughs>
อืม
นี่นะคะ อันนี้คือรอยโดนน้ำนะ
ใช่โดนน้ำน้ำกระลอกไงนี่สองพันสิบสาม
อือฮึ เย้ อุลตร้าแมนกิงกะ
อืม